สวัสดีแฟนๆวอลเลย์บอลทุกคนนะคะวันนี้มีนัดที่ห้ามพลาดกันอีกเช่นเคยค่ะวันนี้มีการแข่งขันของน้องโมเมธนัชชาที่จะเจอกันกับเมกาวตีซึ่งตอนนี้เนี่ยเป็นตัวท็อปเลยนะคะของทีมนะแล้วก็กำลังมาแรงมากๆนะคะการแข่งขันในวันนี้เป็นของสโมสร High Pass Expressway จะเจอกันกับทาง Red Spark นั่นเองค่ะน้องโมเมธนัชชาสุขสดนะคะนักกีฬาจากประเทศไทยมาเล่นที่ลีกเกาหลีใต้เนี่ยตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาทีมของน้องโมเมที่ชื่อว่า High Pass Expressway ยังไม่เคยชนะทีมไหนเลยนะคะครั้งแรกที่ High Pass Expressway เริ่มลงแข่งในฤดูกาลนี้เจอกันกับ Pink Spider ค่ะก็แพ้ไปนะในนัดนั้นนะครั้งที่2เจอกับ AI Pepper ก็แพ้อีกเช่นเคยค่ะแต่ว่าฟอร์มการเล่นเนี่ยสูสีกันมากนะกับทีม AI Pepper ครั้งที่3เจอกับน้องสองวิภาวีค่ะทีมฮุนไดแคปิตอลนั่นเองนะแล้วก็พ่ายให้กับฮุนไดค่ะส่วนครั้งล่าสุดเจอกับชมพู่พรพรรณเกิดปราดค่ะทางชมพู่ IBK เนี่ยก็เอาชนะทาง High Pass ไปได้นั่นเองค่ะ แม้ว่าน้องโมเมธนัชชาจะยังไม่เคยชนะใครนะคะแต่ว่าฟอร์มการเล่นเนี่ยไม่ได้ด้อยไปกว่าใครเลยนะทุกคนฟอร์มการเล่นของทาง High Pass Expressway เนี่ยค่อนข้างสูสีกับคู่แข่งนะอาจจะมีที่แตกต่างกันบ้างเนี่ยก็ตอนที่เจอกับ Pink Spider เพราะตอนนั้นเนี่ยเจ๊คิมเขามาโหดจริงๆค่ะคิมยอนคยองนะซึ่งเป็นอดีตกัปตันทีมชาติเกาหลีใต้อยู่ในสโมสรฮึงกุก Pink Spider นะโอ้โหตีทำเป็นแต้มนะหลายลูกกันเลยทีเดียวค่ะน้องโมเมก็ต้านไม่ไหวนะคะแต่ว่าเกมรับของทาง High Pass เนี่ยดีขึ้นนะมีการพัฒนามีการปรับปรุงดีขึ้นนะคะวันนี้เนี่ยต้องมาดวลกันกับเมกาวตีค่ะแฟนๆวอลเลย์บอลคิดว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะในวันนี้นะคะก็ลองคอมเมนต์กันมาดูนะทางเรสปาร์คนะคะซึ่งมีเมกาวตีเป็นตัวตึงของทีมแล้วก็มีตัวตีชาวต่างชาติด้วยนะคะที่ฟอร์มก็มาแรงเช่นกันนะโหดมากๆนะทางเรสปาร์คแข่งมาแล้วหลายครั้งและครั้งที่เป็นประวัติการเลยนั่นก็คือนัดที่เจอกันกับทางฮึงกุกพิงค์สไปเดอร์ค่ะเป็นการดวลกันระหว่างเมกาวตีกัปตันทีมชาติอินโดนีเซียและดวลกันกับคิมยอนคยองอดีตกัปตันทีมชาติเกาหลีใต้ค่ะเป็นอะไรที่เดือดมากๆเลยนะในนัดนี้นะโอ้โหแล้วก็เป็นฝ่ายของทางเรสปาร์คคือเมกาวตีค่ะสามารถเอาชนะคิมยอนคยองจากทางพิงค์สไปเดอร์ไปได้เกมการแข่งขันในครั้งนั้นนะคะเมกาวตีร้องไห้ปล่อยโฮออกมาเลยค่ะดีใจอย่างมากเลยนะคะที่เอาชนะทางคิมได้นะเธอตั้งใจซ้อมแล้วก็ทำการบ้านนะคะศึกษาคู่ต่อสู้มาอย่างดีค่ะแล้วในเกมการแข่งขันครั้งนั้นก็ทำให้ทางเรสปาร์คเอาชนะพิงค์สไปเดอร์ไปได้อย่างน่าเหลือเชื่อก็เป็นประวัติการของทางเกาหลีมีการทำข่าวทำสื่อต่างๆมากมายนะคะเพราะว่าคิมนั้นนะเขาถือว่าเป็น top star ของเกาหลีเลยนั่นเองนะ และสำหรับในวันนี้นะคะ เราก็ต้องมาดูค่ะว่าทางไฮพาสเนี่ยเกมรุกเป็นยังไง เกมรับเป็นยังไง ถ้าจะพูดถึงโมเมนะคะ โดยส่วนตัวของต่ายเนี่ยเชื่อว่าน้องทำหน้าที่ได้ทั้งเกมรุกและเกมรับค่ะ โมเมธนัชชารับบอลดีเหมือนกันนะคะ เกมรับของเธอค่อนข้างเหนียวนะ เวลาที่ฝ่ายตรงข้ามเขาตบมาเนี่ยโมเมก็ช่วยเหลือทีมได้นะ แล้วถ้าส่งโมเมไปอยู่ตำแหน่งที่เธอถนัด เธอก็สามารถทำเกมรุกได้ดีค่ะ เวลาตบเนี่ยก็ตบหนักนะ แล้วน้องโมเมเนี่ยนะคะทำได้ดีทั้ง2ตำแหน่ง วันนี้ต้องดูว่าโค้ชเนี่ยเขาจะใช้งานโมเมยังไง ให้อยู่ในแดนหน้าหรือว่าอยู่ช่วยเกมรับนะคะ เราก็ต้องมาดูกันสำหรับเมกาวตีเขาอยู่จุดเดิมอยู่แล้ว แล้วเมกาวตีเนี่ยทำได้หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการเสิร์ฟนะคะ เสิร์ฟก็ดีด้วยนะคะ เกมรับเมกาวตีก็เหนียว ส่วนเกมรุกไม่ต้องพูดถึงค่ะ เป็นตัวตีที่กำลังโดดเด่นมากๆในตอนนี้เลยนะคะ ในลีกเกาหลีใต้โคโวลีกเนี่ยนะคะ ถือว่าเธอเนี่ยเป็นตัวตึงอันดับต้นๆเลยก็ว่าได้นะ ทางเรสปาร์คเนี่ยปีนี้เนี่ยฟอร์มดีมากๆเลยนะ ได้เมกาวตีได้ตัวตีชาวต่างชาติคนนี้มาเนี่ยเขาเข้ากันดีมากค่ะ แล้วมือเซตเนี่ยก็ได้ถูก brief มาเลยนะคะว่าคิดอะไรไม่ออกให้ส่งให้กับเมกาวตีเลยนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ มันจะเป็นแนวนั้นเลยเหมือนกับตอนเจ๊คิมนะ ถ้าตัวเซตคิดอะไรไม่ออกก็ส่งให้เจ๊คิมอย่างเดียวเลย เดี๋ยวเจ๊คิมจัดการตบให้นั่นเองค่ะ เราก็มาลุ้นกันนะสำหรับแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยนะคะ รอเชียร์น้องโมเมธนัชชาค่ะ ห้ามพลาดเลยนะคะ วันนี้เวลา 17 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยนะคะ สามารถรับชมได้ทาง YouTube ที่ชื่อว่า Busim BUSIM นะคะ ช่องทางการรับชมเนี่ยง่ายมากๆ สะดวกมากๆนะทุกคน ก็กดเข้าไปรับชมให้กำลังใจน้องโมเมธนชาสุขสดของเราได้ แล้วแฟนๆวอลเลย์บอลคิดเห็นกันว่าอย่างไร ทีมไหนจะเป็นฝ่ายชนะ ก็ลองคอมเมนต์กันมาดูได้เลยนะคะ พูดคุยกันเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ แล้วเจอกันตอนถ่ายทอดสดนะคะ สวัสดีค่ะ